บรรทัดสุ่มเนื้อหาฝากกดไลค์และกดติดตามให้สกักในเด้อ <im it> สบายดีมือนี้เลี้ยวอนุศักงสักจะมาแนะนำการลอกไฟล์เอกสาร Powerpoint ของเฮาให้เข้าไปแก้ไขเอกสารในนั้นบได้เลยซึ่งสักจะมีทั้งหมด3ตัวอย่าง 1. ตัวไฟล์ต้นฉบับสำหรับตัวไฟล์ต้นฉบับแมนเฮาจะสามารถแก้ไขไฟล์างานทางในแบบใดก็ได้เป็นไปตามที่เฮาต้องการ <Okay. S 1> กรณีที่เฮาเห็น Powerpoint แล้วเปล่นไฟล์ปกติทั่วไป 2. ไฟล์งานอ่านอย่างเดียว อ่านอย่างเดียวมันเม่นอย่าง yes. ถ้าเขามีร oh. หัสผ่านเขาจึงจะสามารถแก้ไขไฟล์ในงานนี้ได้แต่ถ้าเขาโบมีเขาก็จะบสามารถแก้ไขไฟล์ในงานนี้ได้แต่เขาจะสามารถอ่านได้เพียงเท่านั้นเด็เป็นแบบนี้เขาจะพิมพ์เนื้อหาเพิ่มใส่โบได้เลยสำหรับตัวนี้แม่ถ้าเขาบมูรหัสแม่เขาจะสามารถอ่านได้อย่างเดียวและการนำเสนอได้เพียงเท่านั้น อย่างที่3จะเป็นการใส่รหัสผ่านตัวนี้แมนจะเป็นการลอกรหัสโดยที่เวลาเข้าไปแมนจะต้องใส่รหัสผ่านถ้าเหาบุหูรหัสผ่านเขาก็จะบบสามารถแก้ไขและบบสามารถอ่านนี่อย่างได้เลยต้องใส่รหัสผ่านอย่างเดียว yes 2 seconds later เฮาจะมาสอนว่าเฮ็ดแนวใดในการตั้งค่าล็อกไฟล์งานเอกสาร PowerPoint อันดับแรกเลยให้มาที่คําว่าไฟล์เลือกบันทึกเป็นจากนั้นกดเลียกดูโอเคเลือกตําแหน่งวางไฟล์เจ้าเป็นเอาเป็นหน้าจอ Desktop ก็แล้วกันเนาะจากนั้นตั้งชื่อไฟล์สมมุติเราจะตั้งว่า good เมื่อตั้งชื่อไฟล์แล้วให้เฮามาคลิกที่เครื่องมือ กดตัวเลือกทั่วไปบันทึกแรกจะเป็นการใส่รหัสผ่านโดยที่เขาจะบ่เห็นเนื้อหาและแก้ไขโบได้ก็คือเป็นตัวอย่างที่3าที่เขาเปิดให้เบิ่งก่อนหน้านี้ส่วนบรรทัดที่2ถ้าเขามีรหัสผ่านเขาก็จะสามารถเบิ่งเห็นและแก้ไขเนื้อหาไฟล์ข้างในได้แต่ถ้าโบมีเขาก็จะเบิ่งได้เพียงเท่านั้นแต่แก้ไขเนื้อหาข้างในบบได้เดี๋ยวศัสตร์จะมาสาธิตให้เบิง่งเอาเป็นตัวอย่างที่สองกอนเนาะ สมมติว่าห้าหหกดตกลงแล้วมันจะให้เฮาใส่รหัสผ่านอีกครั้งเฮาก็ใส่ไปห้าหหกดตกลงแล้วกดบันทึกอ่ามาละตัวนี้เนาะลองคลิกเข้าไปบึง่งเห็นบอกจะต้องใส่รหัสผ่านก่อนเขาจึงเข้าไปในเอกสารได้หรือถ้าเขายักอ่านอย่างเดียวเด้เข <Yeah. S 1> ายากอ่านอย่างเดียวเขาก็กดตัวนี้อ่านอย่างเดียว ก็ได้เ้นเดียวกันอ่านอย่างเดียวแมนเฮาจะเห็นได้เพียงแต่อ่านไฟล์งานเอกสารนั้นได้แต่เฮาจะแก้ไขเนื้อหาในเอกสารบ่ได้เด้อถ้าเขาบ่มีรหัสผ่านอันนี้แม่นการใส่รหัส powerpoint ตัวอย่างที่สอง a few inches later ถ้าเฮาอยากให้เอกสารตัวนี้เป็นความลับสูงสุดเลยแนะนำการลบไฟล์รหัสเป็นตัวอย่างที่สามเด้อเดี๋ยวเขามาเริ่มเพตตัวอย่างที่สามกันเลยก็ให้มาที่คำว่าไฟล์คือเก่ากดบันทึกเป็น กดเลียกดูจากนั้นตั้งซื้อาฟ <Wow. S 1> มาที่เครื่องมือ <Yes. S 1> แล้วกดตัวเลือกทบไปให้เขามาเบิ้งที่บรรทัดแรกใส่รหัสเข้าไปสมมุติว่า777กดตกลงอย่ารหัสพลาดอีกครั้ง777กดตกลงซักจะเอาเป็นใบ้ีเดสทอปเนาะและสุดท้ายกับกดบันทึกเดกมาแล้วเนาะ เราคิดเข้าไปเบิ้งตั้งล็อกรหัสผ่าน PowerPoint เป็นตัวอย่างที่3นี่ก็ถือว่าเป็นการตั้งล็อกรหัสถือว่าขั้นสูงสุดแล้วเนาะจะบอกสามารถอ่านหรือว่าแก้ไขได้เลยถ้าเขาบ่มีรหัสผ่านแล้วรหัสผ่านนี่เขากะ่าไปบอกคนอื่นเนาะเพราะว่าถ้าเขาบอกรหัสผ่านคนอื่นก็เจ้ากะจะสามารถเข้าได้ จบลงไปแล้วสำหรับการลอกไฟล์เอกสาร Powerpoint ทั้ง2วิธีเลยถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แบ่งปันไปให้เพื่อนๆของท่านได้หูนํา <Okay. S 1> ถ้าอยากให้สาเห็ดคลิปใดหรือว่าแนะนำการตั้งค่าเอกสารตัวใดก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยถ้าสาเหตุได้ซัาก็จะมาเหตุให้เนาะหรือว,ว่าภอยากสนทนาอย่างเพิ่มเติมก็คอมเมนต์เพิ่มเติมได้เลยแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสบายดี